ถ้าอยากเรียนรู้ทักษะ ต้องหมั่นดูหมั่นถามหมั่นทำให้ผมลอง ชายชราทำท่าทางดูถูก แต่หารู้ไม่ว่าเด็กชายกำลังจะทำสิ่งที่น่าทึ่ง เห็นเพียงแค่เขาหรี่ตาและรวมพลังที่ฝ่ามือ วินาทีต่อมามีดก็ลอยเข้ามาอยู่ในมือของเขา และในขณะที่เขาเหวี่ยงมีดลง แล้วก็ผ่าม้าออกเป็นสองซีกตรงนั้นเลย ตอนนั้นเองตาแก่ก็เพิ่งรู้ตัว ว่าตัวเองอวดเก่งต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญ แต่ชายหนุ่มคนนี้ไม่เพียงแต่มีวิชาดาบที่สูงส่ง ยังเป็นจอมวางแผนแกล้งโง่ วันนั้นเขาขี่ม้า ปรากฏตัวขึ้นในเมืองแปลกหน้าแห่งนี้ ชาวบ้านไม่ได้เจอคนนอกมานาน ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา ชายหนุ่มเขินอายจูงม้าเข้ามา เขามารับตัวภรรยา แต่เขาไม่รู้จักชื่อภรรยาและพ่อตา เขาจำได้เพียงว่าก่อนตายพ่อของเขาได้บอกไว้ว่า ภรรยาของเขามีไฝที่บั้นท้าย ส่วนพ่อตานั้นขาเป๋ ลุงใหญ่ คุณรู้จักคนคนนี้ในเมืองนี้ไหม ไม่รู้จัก ไม่มีใครแบบนั้นในเมืองนี้หรอก ฉันคงจำผิดเอง